Broadway Lover ตอนที่ 32 เหตุผล ภายหลังอาบน้ำเสร็จก็ได้เวลาที่ต้องมานั่งจับเข่าคุยกันจริงจังสักที ลลิตยังคงนั่งทำหน้างอที่ปลายเตียงให้กับคนตัวสูงข้างตัว เพราะในใจยังรู้สึกหงุดหงิด ใช่ เขารู้สึกหงุดหงิดที่พาคินไม่พูดเรื่องนี้กับเขา แต่ต้องให้เขารู้จากคนอื่น ซึ่งนั่นก็หมายความว่าคนอื่นรู้แต่เขาที่เป็นคนรักกลับไม่รู้เรื่องอะไรเลย ขอโทษ เสียงทุ้มจากคนตัวสูง พางมือหนาก็เอื้อมมาจับมือเรียวของลลิตขึ้นแนบกับแก้ม หวังเพียงแค่คนที่กำลังหงุดหงิดผ่อนคลายใบหน้าที่หงิกงอนั่นลง ไม่ยกโทษให้ ลลิตพูดทั้งสะบัดหน้าไปอีกทาง ความจริงก็ไม่ได้อยากจะทำตัวงอแงไร้สาระแบบนี้หรอกนะ แต่พอคิดว่าเขาต้องมารู้เรื่องอีกฝ่ายทีหลังคนอื่น มันก็หงุดหงิด กูไม่ได้ตั้งใจจะปิดบังมึงนะ แค่คิดว่าอยากจะต่อรองดูก่อน ลลิตหันมาหาคนตัวสูงทันทีที่อีกฝ่ายพูดแบบนั้น ต่อรองเหรอ ต่อรองเรื่องอะไร ก็เรื่องที่จะไปอังกฤษนั่นแหละ ความจริงกูกำลังคุยกับหัวหน้าวงอยู่ ว่าอยากจะเปลี่ยนคนอื่นให้ไปแทนกูได้ไหม เปลี่ยนคนอื่น หมายความว่ายังไง มึงไม่อยากไปเหรอ ในตายาวลีเบิกขึ้นเล็กน้อยอย่างแปลกใจ ขณะที่เอ่ยถามคนตัวสูง ก็อยากไป เพราะมันก็เป็นโอกาสที่ดี ที่จะได้ไปเปิดประสบการณ์ใหม่ในเวทีระดับสากล ถ้าอยากไปแล้วทำไมถึงหาคนอื่นไปแทนล่ะ ก็กูอยากไป แต่กูอยากอยู่กับมึงมากกว่า พอพูดจบก็ทำท่าทีเอียงศีรษะลงที่ไหล่ของร่างโป่ง แต่ทว่าคนตัวเล็กกว่ากลับขยับตัวออกห่าง ทั้งขมวดคิ้วมองคนตัวสูง ด้วยใบหน้าที่บึ้งตึงยิ่งกว่าเดิม กูไม่โอเค กูขอโทษที่ไม่ได้บอกเรื่องนี้กับมึง กูแค่คิดว่าถ้าหาคนไปแทนกูได้ กูก็ไม่ต้องจากมึงไป เพราะฉะนั้นเลยคิดว่ารอคำตอบที่แน่นอนจากหัวหน้าวงก่อน แล้วถ้าเกิดว่าเขายังยืนยันให้กูไป กูก็จะมาบอกมึง พาคินอธิบายเหตุผลไป ก็จ้องมองลลิตไป หวังว่าอีกฝ่ายจะเข้าใจและคลายสีหน้าบึ้งตึงนั่นลง แต่ดันตรงกันข้าม นอกจากอีกฝ่ายจะไม่ผ่อนคลายสีหน้าลง ลลิตยังทำหน้าหงิกงอหนักขึ้นกว่าเดิม กูไม่โอเคหรอกนะที่มึงพูดนะ มึงคิดว่ากูจะมีความสุขหรือไงที่รู้ว่ามึงจะทิ้งโอกาสครั้งสำคัญเพียงเพราะต้องการอยู่กับกู อะไรนะ ภาคินถามกลับอย่างงงๆนึกว่าลลิตจะไม่โอเคที่เขาต้องทิ้งอีกฝ่ายให้อยู่คนเดียวแต่กลับกลายเป็นว่าอีกฝ่ายไม่โอเคที่เขาจะอยู่ด้วยงั้นหรอ งงอะไรล่ะกูไม่ใช่พวกที่คอยจะถ่วงความเจริญของคนที่ตัวเองรักหรอกนะเพราะถ้ามึงต้องทิ้งโอกาสครั้งสำคัญเพราะกู กูคงไม่ยกโทษให้ตัวเองเป็นแน่ ภาคินมองดูคนที่กำลังทำหน้าเหมือนจะร้องไห้เขาก็ไม่แน่ใจหรอกนะว่าอีกฝ่ายโมโหจนอยากจะร้องไห้หรือที่ทำหน้าแบบนั้นเป็นเพราะกำลังตบตีกับความคิดในหัวของตัวเองภาคินรวบลลิตเข้ามากอดพลางกดจูบลงบนหัวทุยเหมือนกับเป็นการขอโทษอีกครั้งที่เขาไม่คิดถึงข้อนี้ปลาทองน้อยพูดถูกไม่มีคนที่รักกันที่ไหนอยากจะถ่วงความเจริญของคนที่ตัวเองรักเพราะคนที่รักกันควรจะสนับสนุนซึ่งกันและกันเพื่อให้ความฝันของอีกฝ่ายสำเร็จแต่ทว่า ถ้ากูไป มึงก็จะไม่มีคนเกาหลังให้นะ มึงโอเคเหรอ คำถามของภาคินทำเอาลลิตนิ่งไป นั่นสินะถ้าคนตัวสูงไม่อยู่เขาคงต้องนอนไม่หลับไปหลายคืนแน่ โอเคสิ ก่อนหน้านี้ตอนกูยังไม่ให้มึงเกาหลังให้ กูก็นอนคนเดียวได้ ถ้าต้องห่างกัน กูก็แค่กลับไปนอนคนเดียวให้ได้แค่นั้นเอง อะทำอะไรของมึงเนี่ยลลิตรีบยกมือเรียวขึ้นดันอกของคนตัวโตออกห่างที่จู่ๆก็พลิกตัวเขานอนราบลงกับเตียงแล้วตามขึ้นค่อมทับอย่างรวดเร็ว กูไม่อยากไปแล้วสิ ภาคินไม่เอาลลิตเอ่ยห้ามเสียงแผ่วเมื่อคนตัวสูงเริ่มโน้มหน้าลงมาใกล้จนลมหายใจอุ่นๆลินลดใบหูของเขา รู้ไหม กว่ากูจะทำให้มึงเสพติดและขาดกูไม่ได้ยากแค่ไหน จู่ๆมาบอกว่าจะนอนเองได้โดยไม่มีกูมันทำให้กูไม่อยากห่างมึงไปไหนเลยรู้ไหม สายตาคมที่สื่อความหมายตามที่พูดทำเอาลลิตต้องเม้มริมฝีปากแน่นก่อนยกมือขึ้นทาบทับบนแก้มของคนตัวสูงแล้วยื่นหน้าเข้าไปจุมพิษที่ริมฝีปาก ซึ่งการกระทำแบบไม่คาดฝันนั้นก็ทำเอาภาคินเบิกในตาคู่คมของตัวเองขึ้นอย่างตะลึงกว่าจะรู้สึกตัวก็เป็นตอนที่เจ้าปลาทองน้อยถอนริมฝีปากออกจากปากเขาไป ลลิต ภาคินเอ่ยเรียกชื่อของลลิตราวกับตกอยู่ในห้วงความฝัน แต่ฝันได้ไม่นานก็ต้องโดนปลุกให้ตื่นจากคำพูดของคนใต้ล่าง มึงกลัว มึงก็ทำให้กูเสพติดมึงมากกว่าเดิมสิ เดี๋ยวนะ คำพูดและท่าทางเขินอายนั่นมันอะไรกัน ที่เจ้าปลาทองกำลังพูดอยู่นี่ ความหมายมันเหมือนกับที่เขาคิดไหมนะ แต่เพื่อความแน่ใจต้องลองถามดูก่อน แม้ว่าร่างกายตอนนี้จะพร้อมพุ่งเข้าจู่โจมอีกฝ่ายก็ตาม ที่บอกว่าทำให้มึงเสพติดนี่ รวมถึงเซ็กด้วยหรือเปล่า ใบหน้าเนียนขึ้นสีแดงละเลื่อมากกว่าเดิม แต่ถึงกระนั้นลลิตก็ยังพยักหน้ารับแทนคำตอบ เล่นเอาคนถามอย่างภาคิน รู้สึกหน้ามืดขึ้นมา ใครก็ได้ ช่วยจับเขาหน่อยได้ไหม เขาจะล้ม ไม่คิดไม่ฝันว่าเจ้าปลาทองจะเป็นคนเริ่มก่อนแบบนี้ แต่ก็ไม่ต้องรอให้เสียเวลา จมูกโด่ง รีบซุกไซเข้าที่ซอกคอขาวทันที พางมือหนาก็สอดแทรกเข้าไปในเสื้อนอนของร่างโป่ง บีบขยี้เม็ดเชอร์รี่บนยอดอกนั่นเบาๆ แต่กลับเรียกเสียงครวญครางจากคนใต้ล่างได้ไม่น้อย ภาคินอย่าสัมผัสตรงนั้นนะ ใบหน้าคมที่กำลังซุกไซซอกคอขาวเนียน เงยขึ้นมอง คนที่กำลังกัดริมฝีปากของตัวเอง เพื่อกั้นเสียงแปลกๆ ที่กำลังหลุดออกมา ทำไมถึงไม่อยากให้สัมผัส กูรู้ว่ามึงชอบ พูดไปพางมือก็บีบขยำเม็ดเชอร์รี่สีชมพู ในเสื้อนอนตัวโครงของอีกฝ่ายไป ทั้งยังกระตุกยิ้มมุมปากอย่างเจ้าเล่ห์ ภาคินอย่าแกล้ง ไม่รู้ว่าเขาคิดผิดหรือคิดถูก ที่หาญกล้า ชวนให้คนตัวสูงมีเซ็กกัน กลับคำตอนนี้ทันไหมนะ แต่ดูเหมือนว่าจะไม่ทัน เพราะคนตัวสูงด้านบน จัดการกดริมฝีปากลงมาบนกีบปากบางกระจับของเขาซะแล้ว และสิ่งที่ทำได้ในตอนนี้คงมีเพียงแค่การเปิดปาก รับลิ้นร้อนที่กำลังสอดแทรกเข้ามา หยอกเย้ากับปลายลิ้นเล็กของเขา เสียงเฉอะแฉะจากการดุกดึงริมฝีปากของกันและกันดังขึ้น ปลุกเร้าอารมณ์ให้สองร่างกายร้อนระอุ ภาคินขยับตัวลุกขึ้น ถอดเสื้อนอนของตัวเองออก ตามมาด้วยการถอดให้กับร่างโป่งที่กำลังนอนอ่อนละทวยหอบหายใจ จากบทจูบเล่าร้อนเมื่อคู่ เมื่อจัดการปลดเปลื้องเสื้อผ้าของตัวเองและร่างโป่งสำเร็จ ภาคินก็โน้มหน้าลงไป หยอกเย้ากับร่างกายเปลือยเปล่าแสนเย้ายวนของเจ้าปลาทองน้อย ภาคิน เดี๋ยวก่อน อย่าบอกนะ ว่าจะให้กูหยุด ถ้ามึงพูดแบบนั้น เอามีดมาแทงกูเลยดีกว่า ไม่ใช่แบบนั้น กูแค่อยากจะเป็นคนทำให้มึง ครั้งที่สองจะล้มเป็นครั้งที่สอง นี่คือเสียงที่ดังขึ้นในหัวของภาคิน ใครสั่งใครสอนให้เจ้าปลาทองน้อย พูดและทำท่าทางเขินอายออกมาแบบนั้นกันนะ ดูเหมือนว่าวันนี้ อีกฝ่ายจะทำให้เขาแปลกใจไม่น้อย จากที่คิดว่าจะโดนอีกฝ่ายโวยวายไล่เขาออกไปนอนนอกห้อง แต่ไปไงมาไง ถึงมาถึงขั้นนี้กันนะ แล้วในเมื่ออีกฝ่ายต้องการ เขาก็ยินดีจะตอบสนอง ภาคินพลิกตัวนอนหงาย ยกมือทั้งสองข้างขึ้นหนุน พลางมองดูเจ้าปลาทองที่เริ่มต้นปนเปอให้เขา จะเป็นฝ่ายทำไม่ใช่หรอ เริ่มสิ ลลิตเม้มริมฝีปากแน่น พลางหลบซ่อนใบหน้าอันแดงก่ำที่เขินอายของตัวเอง ก่อนพยักหน้ารับเบาๆ ก่อนเริ่มต้นบทรักอันเร่าร้อนของพวกเขาทั้งสองคน